สวัสดีค่ะ ข้อมูลล่าสุดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศกายอา และหอสังเกตการณ์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์เชิงวิทยุ เราในประเทศแคนาดาระบุว่าอาจจะมีโครงสร้างของสนามแม่เหล็กที่คล้ายเส้นเชือกหรืออุโมงค์ขนาดยักษ์ ล้อมรอบโลกและระบบสุริยะรวมทั้งกลุ่มดาวใกล้เคียงเอาไว้ โครงสร้างที่มองไม่เห็นนี้มีความยาวถึง หนึ่งพัน ปีแสง เชื่อมต่อองค์ประกอบบางส่วนของกาแล็กซีทางช้างเผือกที่อยู่ห่างกันคนละฟากฝั่งของท้องฟ้าเอาไว้ ซึ่งองค์ประกอบดังกล่าวได้แก่แถบของกลุ่มฝุ่นและก๊าซความร้อนสูงที่แผ่คลื่นวิทยุและรังสีเอ็กซ์อย่างเจิดจ้า ชื่อว่า North Polar Spur กับ Fan Region รายงานวิจัยข้างต้น ซึ่งเผยแพร่ในคลังเอกสารวิชาการออนไลน์ อาร์คไฟว์ ดอท ออร์ก และกำลังจะได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร The Astrophysical Journal ชี้ว่าโลกและดาวดวงอื่นๆ ในระบบสุริยะอาจกำลังหมุนโคจร ไปในเส้นทางของอุโมงค์ยักษ์ที่ว่านี้ โดยตัวอุโมงค์ประกอบด้วยอนุภาคมีประจุไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กพลังสูง ซึ่งมีลักษณะคล้ายเส้นใยบางๆ มารวมตัวเข้าด้วยกันเป็นรูปทรงอุโมงค์ที่โค้งงอ ดอกเตอร์เจนนิเฟอร์ เวสต์ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัย โทรอนโต แคนาดา ผู้นำทีมวิจัยในครั้งนี้บอกว่าได้สร้างแบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อประมวลผลข้อมูลคลื่นวิทยุที่รวบรวมได้ล่าสุดจากในกาแล็กซีทางช้างเผือก จนสามารถสร้างแผนที่ซึ่งบอกถึงตำแหน่ง และความยาวของอุโมงค์แม่เหล็กในห้วงอวกาศขึ้นมาได้ ทั้งยังพบว่าระบบสุริยะอยู่ห่างจากกลุ่มก๊าซ North Polar Spur และ Fan Region ที่อุโมงค์อวกาศนี้เชื่อมต่ออยู่ราว สามร้อยห้าสิบ ปีแสง แนวคิดเรื่องอุโมงค์ที่มองไม่เห็นซึ่งห่อหุ้มโลกและกลุ่มดาวใกล้เคียงไว้นั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะนักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบเส้นใยอวกาศซึ่งล้อมรอบ และเชื่อมต่อกระจุกดาวต่างๆ ทั่วจักรวาลเข้าด้วยกันเป็นโครงข่ายมาแล้ว โดยในบางครั้งเส้นใยอวกาศเหล่านี้สามารถเปล่งแสงสว่างจ้าให้มองเห็นได้ หากนักวิจัยสามารถพบหลักฐานเชิงประจักษ์ซึ่งยืนยันการมีอยู่ของอุโมงค์ยักษ์นี้เพิ่มเติมได้ในอนาคต จะทำให้ไขปริศนาเรื่องที่มาของกลุ่มก๊าซ North Polar Spur และ Fan Region ซึ่งเป็นโครงสร้างลึกลับที่มีขนาดใหญ่ ที่สุดแห่งหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก รวมทั้งสามารถสร้างแผนที่ของโครงข่าย เส้นใยอวกาศที่ล้อมรอบระบบสุริยะให้ขยายออกไปได้กว้างขวางกว่าเดิม สนามแม่เหล็กไม่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว มันจะต้องเชื่อมต่อกับสนามแม่เหล็กอื่นๆเสมอ การศึกษาขั้นต่อไปคือพยายามรู้ให้ได้ว่าสนามแม่เหล็กของดาราจักรที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเชื่อมต่อและมีปฏิสัมพันธ์ กับสนามแม่เหล็กโลกและระบบสุริยะที่เล็กกว่ามากได้อย่างไร ถ้าคุณชอบวิดีโอของเรา ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อตามวิดีโอหน้าของเรานะคะ